ชีวิตของคุณเคยพบกับเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ใจไหม เหตุการณ์ที่เราเฝ้าฝันมาตลอดว่าสักวันมันจะเกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งที่คาดหวังมาตลอดนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ มันคงเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งเกินบรรยายแน่นอน เมื่อความฝันของเราเกิดขึ้นจริงอยู่ตรงหน้า แต่ถามว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้รู้สึกขอบคุณชีวิตที่ทำให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกวันนี้พวกเราใช้ชีวิตด้วยความเคร่งเครียด รีบเร่ง ไล่ตามหาสิ่งที่อยู่ไกลเกินเป้าหมาย และมันก็ไม่เคยดูเหมือนใกล้ขึ้นสักที ทำยังไงเราถึงจะกลับมามีชีวิตที่ตื่นมาอย่างมีความหมาย และทำให้สิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ หนังสือ The Magic นี้เขียนขึ้นโดยคุณรอนดา เบิร์นที่กล่าวถึงเรื่องราวความอัศจรรย์ของชีวิตหรือ The Magic ในหนังสือเล่มนี้ได้เกริ่นนำถึงสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็ก เต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็ยังทำให้เราตื่นเต้นได้ แค่น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า หรือผีเสื้อตัวน้อยๆที่บินผ่านนั้น เป็นเพราะพวกเราในวัยเด็กมีความเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นสิ่งที่ดีและน่ารักทั้งสิ้นชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นความอัศจรรย์ ซึ่งความอัศจรรย์ทั้งหลายที่เราเชื่อในวัยเด็กนั่นแหละที่เป็นความจริง ไม่ใช่ความหม่นหมองที่กำลังเจอในวัยผู้ใหญ่ หากเราอยากจะกลับไปมีความรู้สึกดีๆ รับรู้ถึงความอัศจรรย์หรือเวทมนต์ของชีวิตแบบในวัยเด็กอีกครั้ง สิ่งที่ต้องฝึกคือความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude ทุกวัน เพราะคนที่เห็นคุณค่าและขอบคุณสิ่งต่างๆที่มีในชีวิตจะช่วยให้พวกเขามีสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จของหน้าที่การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือความสุขก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่รู้จักคุณค่าและขอบคุณ แต่คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เลย สักวันหนึ่งพวกเขาย่อมโดนพรากเอาสิ่งเหล่านั้นไปอย่างแน่นอน ในหลักการเดียวกันกับกฎแห่งแรงดึงดูด ความคิดของเราจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดสิ่งที่เราคิดบ่อยๆ ให้เข้ามาในชีวิตมากขึ้น หากคิดแต่สิ่งดีๆ ก็ย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเหล่านี้มามากขึ้น ยิ่งขอบคุณ รู้ซึ้งถึงคุณค่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับสิ่งเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกสิ่งในชีวิตเสมอทุกเช้าบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองก็เป็นคนพูดขอบคุณบ่อยนะ เช่นขอบคุณเวลาได้รับของ ขอบคุณเวลามีคนมาเปิดประตูให้ แต่นั่นเหมือนเป็นการขอบคุณตามมารยาทที่พูดไปอัตโนมัติ แม้จะมีความรู้สึกขอบคุณอยู่ด้วย แต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ 2-3 วินาที และเป็นความรู้สึกขอบคุณเล็กๆ แล้วเราก็ลืมมันไป แน่นอนว่ามันไม่ลึกซึ้งเท่ากับการที่เราตั้งใจทบทวนถึงเหตุการณ์สิ่งดีๆในชีวิต แล้วซาบซึ้งถึงคุณค่าของมันจริงๆลองเช็คตัวเองดูก็ได้ค่ะว่าตอนนี้เราเป็นคนที่มีความรู้สึกขอบคุณ หรือ gratitude มากแค่ไหนจากการสังเกตสถานการณ์การเงิน สุขภาพ หน้าที่การงาน ความสุข และความสัมพันธ์ในชีวิตได้ ถ้าด้านไหนที่รู้สึกว่าดีมากๆ แสดงว่าเราได้ใช้ gratitude ในด้านนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าด้านไหนในชีวิตที่ยังรู้สึกว่ามันขาดหายไป อาจจะต้องเพิ่ม gratitude ในด้านนั้นให้มากขึ้น เพราะถ้าไม่ได้รู้สึกขอบคุณกับอะไรเลย เราก็ย่อมไม่ได้สิ่งเหล่านั้นมากขึ้นอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่หยุดขอบคุณ ก็เหมือนเราหยุดไม่ให้สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี ความสุข เงิน ความก้าวหน้าทางการงานเข้ามาในชีวิตไปด้วย ตัวผู้เขียนเองก็ได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองว่าก่อนหน้านี้ เธอใช้ชีวิตเหมือนเอาตัวรอดไปวันๆ แต่เมื่อเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขอบคุณหรือ gratitude ถึงทุกสิ่งในชีวิตที่เกิดขึ้น นั่นแหละ เธอถึงเพิ่งได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง และได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น ยิ่งเราสร้างความรู้สึกขอบคุณในชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดึงดูดความอัศจรรย์หรือ magic เข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน หรือประสบพบเจอกับเหตุการณ์ใดอยู่ก็ตาม ความอัศจรรย์ของการขอบคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ หนังสือ The Magic โดย Rhonda Byrne นี้มาพร้อมกับหลักการ และคู่มือการนำ gratitude มาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยหลักปฏิบัติให้เราฝึกทั้งหมด 28 วัน ซึ่งถ้าเราตั้งใจทำตามให้ครบ 28 วัน ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ